สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MIANG PRISA พยากรณ์นะคะ ก็ห่างหายจากการทำคลิป pick a card ไปนานเหมือนกันนะคะ ก็วันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีนะคะ มาทำคลิป pick a card กันนะคะ ก็ จะมีกองไพ่นะคะเป็น pick a card แล้วมีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 แล้วก็กองที่ 3 เลือกจากหลังไพ่ที่รู้สึกว่าดึงดูดสายตามากที่สุดได้เลยนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ1 2 แล้วก็ 3 นะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านไพ่สำหรับคนที่เลือกหมายเลข 1 กันก่อนนะคะ สีม่วงนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ หลังไพ่อันนี้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูกันก่อนนะคะ ขอดูพลังงาน energy ของตัวคุณก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พูดถึงเรื่องลัคนาราศีเนาะ ลัคนาราศีนะคะ ก็จะได้แก่ชาวราศีมังกรนะคะ ชาวธาตุดิน ธาตุดินก็ได้แก่พฤษภกันมังกร แล้วก็ราศีมีนนะคะ พฤษภกันมังกรคูณ2เนาะ แล้วก็มีนนะคะEnergy หรือว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความคิดเยอะนะคะ เหมือนเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงของการวางแผน แล้วก็คิดที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะ โอเค หลังจากที่เหมือนกับช่วงที่ผ่านมา มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะไม่มีแรง ไม่มีกำลังใจ ไม่มีพละกำลังในการที่จะ take action อะไรเลย ไม่มีพละกำลังที่จะทำอะไรเลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่คุณจะทำเนี่ย มองว่ามันเป็นสิ่งที่คุณรักนะ เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณโหยหามันอะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณแบบ fulfill อะ มันเหมือนมันเป็น passion อะไรสักอย่างของคุณนะคะ ซึ่ง ห่างหายไปสักพักหนึ่ง มีการพักไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็เหมือนช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่โอเค กลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่ง อยู่ในขั้นตอนในช่วงของการวางแผนนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะดูแลตัวเองมากขึ้น จะแบบว่าจ่ายเงินเพื่อที่จะดูแลตัวเองนะคะ เหมือนใส่ใจ กับสุขภาพ ความสวยงาม ความดูดี ความแบบว่า ของตัวเองอะ ความ perfect ความเป๊ะ ความ smart อะไรก็ตามของตัวเองมากขึ้นนะคะ ขอดูกันหน่อยนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เดี๋ยวขอดูกันก่อน ถามถึงเรื่องสถานะระหว่างคุณกับเขานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สถานะ อะไรยังไงกัน คิงเหรียญ The Lover แล้วก็เป็น Wheel of Fortune นะคะ ถามว่าในสถานะของคุณกับเขานะ จากหน้าไพ่นะคะ มองว่า เป็นคนรักแหละ เป็นคนรักนะคะ มีเกณฑ์ที่ Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ย น่าจะเป็น คนเก่าๆได้ด้วยนะคะ ขอดูไพ่เพิ่มหน่อย เป็นยังไงกันบ้างคะ ในความสัมพันธ์นี้ โอเค คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ถ้าเป็นในกรณีของคนรักเนี่ย จากหน้าไพ่อะ คือช่วงก่อนหน้านี้จะเป็นช่วงที่คุณกับเขาอะเหมือนไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ เป็นช่วงที่อาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีการบล็อกกันไม่ติดต่อไม่คุย ปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย ปิดตัวปิดใจอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เหมือนไม่อยากรับรู้เรื่องของอีกฝ่ายหนึ่ง แต่ว่าสถานะก็คือก็ยังเป็นแฟนกันอยู่นะ ไม่ได้เป็นสถานะที่แบบ เอ้ย ห่างหายกันไปเลยนะคะ อันนี้ในกรณีของคนที่เป็นแฟนกันนะ ไม่ได้ห่างหายกันไปเลย ไม่ได้แบบว่าขาดการติดต่อแบบยาวนานขนาดนั้นนะ ไม่ใช่นะ ขอดูในกรณีของแฟนเก่าหน่อยค่ะ เป็นยังไงคะ ของในกรณีของแฟนเก่าเนี่ยมีการทะเลาะกันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ มีการทะเลาะ มีการปากเสียง มีการแบบว่าอยากแบบต้องการเอาชนะ ไม่เขาต้องการเอาชนะเรา เราก็ต้องการเอาชนะเขานี่แหละ แล้วก็ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมองว่ามันเป็น สถานการณ์ที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่ค่อยจริงจังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้สักเท่าไหร่นะคะ หมายถึงช่วงที่ผ่านมานะ แล้วเดี๋ยวขอดูกันต่อนะคะว่า ถ้าเป็นในสถานะของแฟนล่ะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะตอนนี้ สถานะของคนที่เป็นแฟนกัน ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณณตอนนี้ เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ย เขาแอบบางครั้งนะ ในบางครั้งเขาแอบมีความอึดอัดใจ แอบมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะกดดันเขาเกินไป รู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยในบางครั้งมักจะใช้คำพูดที่ไม่ค่อยรักษาน้ำใจเขาเท่าไหร่นะคะ เป็นคำพูดที่แบบตรงแล้วก็แรงมาก เขาก็จะอาจจะรู้สึกว่าเฟลเนาะ ไม่ค่อยแบบ รู้สึกไม่ค่อยโอเคขึ้นจากหน้าไพ่เขามองว่าในความสัมพันธ์นี้จากก่อนหน้านี้ที่มันมีความหวานกันมาแต่ว่าหลังๆมามันเริ่มมีการที่ไม่ค่อยมีความหวานกันเกิดขึ้นละมันเป็นความสัมพันธ์ที่จะมีแต่ ตรงแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มักจะทำให้ไม่เขาทำให้เราเสียใจก็เราทำให้เขาเสียใจนะคะแต่ว่ามันอาจจะเป็น vice versa ได้เนาะนะคะแล้วก็ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าจริงๆอ่ะคุณดูแลเขาดีนะแต่ว่าใน บางครั้งเนี่ยคุณมักจะไม่ได้พูดในสิ่งที่คุณคิดออกไปคุณมักจะไม่ได้แสดงออกความรู้สึกของตัวคุณให้เขารับรู้ทั้งหมดอย่างเช่นคุณโกรธคุณก็นิ่งคุณรักเขาคุณก็นิ่งคุณรู้สึกดีกับเขาคุณก็นิ่งแต่คุณดูแลเขาดีนะคุณ take care เขาดีคุณดูแลเขาดีซึ่งมันทำให้เขารู้สึกสับสนเหมือนกันว่าเอ๊ะตกลง คือดูแลดีหรือว่ายังไงกันแน่เพราะว่าในบางครั้งอะ ทะเลาะกันแต่คุณก็นิ่ง ในบางครั้งมีความสุข happy นะแต่คุณก็นิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็น feel นี้มันจะเป็นความรู้สึกอะไรประมาณนี้ นะคะ ขอดูในกรณีของแฟนเก่าหน่อยเป็นยังไงคะ ในกรณีของแฟนเก่าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะจากหน้าไพ่อะเขามองว่าในความสัมพันธ์นี้ มันจบกันไปแล้วเนาะมันมีการจบมันมีการแยกย้ายกันไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เขารู้สึกอะเขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาก็เจ็บปวดเหมือนกันกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่มันจบไปนะคะซึ่งมันก็ทำให้เขาไม่ได้สามารถ move on ได้เลยในทันทีนะคะอย่างที่บอกมันอาจจะเป็น vice versa เนาะ มันไม่สามารถทำให้เขา move on ได้เลยในทันทีเขาจะต้องใช้เวลาเยียวยาจิตใจตัวเองเนี่ยแบบจะต้อง heal ใจตัวเองอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะคะซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะมีคนเข้ามา heal ใจให้เขากี่คนก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ได้จะลบความ เจ็บในใจของเขาอ่ะมันก็ไม่ได้จะลบความเสียใจนั้นออกไปได้ นะคะ แล้วยังไงอีกคะ โอเค ซึ่งในความสัมพันธ์เนี้ยเขามองว่าจริงๆมันเป็นแบบนี้เขาก็โอเคอยู่นะคือต่างให้ต่างฝ่ายต่างได้ move on อะให้ต่างฝ่ายต่างได้แบบ ค้นพบเส้นทางของตัวเองอะให้ต่างฝ่ายได้คิดแล้วก็ได้ทบทวนได้มองหาเส้นทางของตัวเองมองหาอะไรใหม่ๆที่มันเป็นเส้นทางของตัวเองจริงๆอะนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะหมายถึงในกรณีของคนเก่าเนาะ ขอดูหน่อยนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาจะมีการ take action อะไรไหมขอดู หน่อยค่ะจะมีการ take action อะไรไหมอันนี้รวมเลยนะทั้งของคนเก่าแล้วก็ของคนใหม่นะ โอเค ในกรณีของคนเก่านะคะ ในกรณีของคนเก่าเนี่ยมองว่า เอ้ย ไม่ใช่คนเก่าคนใหม่สิ รวมเลยนะ ทั้งเป็นในกรณีของแฟนแล้วก็เป็นของคนเก่าเนาะ ในกรณีของคนที่เป็นแฟนเนี่ย ความสัมพันธ์หลังจากนี้เนี่ย มีเกณฑ์ที่จะโอเค เข้าใจกันมากขึ้น แต่ว่าเรื่องการทะเลาะกันก็ยังมีอยู่นะ เรื่องการทะเลาะกันก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าก็ความสัมพันธ์มันก็จะโอเคแหละ มันไปได้เรื่อยๆ มันก็จะมีทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นการทะเลาะกันที่ หนักกว่าก่อนหน้านี้ละ โอเค มีการสื่อสารกันแบบเข้าใจกันมากขึ้น แล้วความสัมพันธ์มันก็มีแนวโน้มที่จะไปได้เรื่อยๆ มันก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นขึ้น แต่ในกรณีของแฟนเก่านะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจมีเกณฑ์วนกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าการกลับมาคุยกันอะมันไม่ได้เป็นในลักษณะที่จะได้คบกัน จะได้ไปต่อ จะได้แบบกลับมา return กันแบบนี้มันไม่ใช่นะคะ มันเป็นการคุยกันเฉยๆ มากสุดได้แค่เพื่อน มากสุดได้แค่พี่น้อง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการห่างหายกันไป เฟดตัวกันออกไปนะคะ ประมาณนี้ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ หลังไพ่อันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ ส่วนลัคนาราศีนะคะของคุณไม่ก็ของเขานะคะ อาจจะอยู่ในลัคนาราศี พฤษภตุลนะคะ แล้วก็กรกฎนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เกิดวันศุกร์ก็ได้ค่ะ พฤษภนะคะ ตุลคูณ2นะคะ แล้วก็นะคะ <laughs> แล้วก็กรกฎเนาะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ขอดู energy พลังงานของตัวคุณในช่วงนี้ก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ Energy หรือว่าพลังงานของตัวคุณในช่วงนี้นะคะ ดูแฮปปี้จังเลยอะ ดูมีการวางแผน ดูเป็นอะไรที่แบบ เหมือนมีไฟ มี passion อะไม่ว่าจะการแบบว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือว่าการทำอะไรก็ตามที่ชอบ เรารู้สึกว่าเรา happy มากเลยในช่วงนี้ รู้สึกมากเลยว่าแบบมันมีความสุขจังเลย มัน อะไรมันก็แบบว่าคล่องตัวไปหมด อะไรมันก็ไหลลื่นไปหมด อะไรมันก็ดีอะ ไม่ว่าจะวางแผนการเงินการงานอะไรก็ เอ้ย มันลื่นแฮะ มันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ แล้วมันเหมือนกับ เราอะจะรู้สึกว่า เอ้ย มัน freedom มากเลยในช่วงนี้ มันมีอิสระมากๆเลย อยากทำอะไรก็ได้ทำ อยากไปที่ไหนก็ได้ไป ถือว่าดวงโดยรวมอะของคนที่เลือกกองนี้อะ ดวงดีนะในช่วงนี้ energy หรือว่าพลังงานเนี่ยคือดีมากๆนะคะ เหมือนก่อนหน้านี้มีอะไรที่อึดอัดใจ มีอะไรที่ไม่สบายใจเนี่ยช่วงนี้โอ้โหมันจะสบายใจมากขึ้นมันจะโล่งมากขึ้นอะไรที่อึดอัดช่วงนี้ดีขึ้นอะไรที่ ไม่สบายใจช่วงนี้ดีขึ้นกินอิ่มนอนหลับแบบ ได้แบบได้อย่างเต็มใจได้อย่างเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่เต็มใจกินอิ่มนอนหลับได้อย่างเต็มที่อะไรประมาณนี้นะคะ ขอดูหน่อยนะคะเขาคิด หรือว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณขอดู หน่อยว่า energy ของตัวคุณกับตัวเขาเป็นยังไงกันบ้างขอดูสถานะก็แล้วกันนะคะสถานะของคุณกับเขาเป็นยังไงกันบ้างคะ เป็น3ถ้วยนะคะ6ดาบ ยังไงกันอีกโอ้2ถ้วยอาจจะเป็นคนที่ ขยับสถานะจากเพื่อนแล้วก็เลื่อนมาเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ happy มากเลยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ โอ้ fulfill จังเลยนะคะถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนแต่ว่าอาจจะมีเพื่อนอะคอยแนะนำให้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเชียร์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเป็นแม่สื่อแม่ชักให้แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะแล้วยังไงอีกคะ Wheel of Fortune ขึ้นด้วยนะคะอาจจะเป็น Destiny หรือเปล่านะ โอ้ไพ่ขึ้นดีหมดเลยนะคะดูเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือน ได้ใช้เวลาได้แบบว่าได้ take time กับคนนี้อะคืออาจจะไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะแต่ว่าจะเป็นในลักษณะที่เรา คุยกันบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างโอเคไหมเขาก็รู้คือหมายถึงว่ารู้แบบรับรู้เรื่องราวของกันและกันทั้งสองฝ่ายแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยแบบเฮ้ย happy มากเลยในช่วงนี้นะคะไพ่ขึ้นดีพลังงานดี energy ดีมาก อุ๊ย ขอดูกันต่อหน่อย สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อย อือหือ เดทเลยเหรอ โอ้ โอเค ดูมีความกังวลเนาะโอเคคือถามถึงความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาอยากที่จะไปต่อนะเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้แบบให้มันเป็นอีกก้าวหนึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นแฟนแต่ว่าอยู่ในช่วงอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเป็นคนคุยที่ เขาอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าแบบควรที่จะเลื่อนเป็นแฟนดีไหมดูเขาค่อนข้างมีความกังวลน่ะเขารู้สึกว่าเขาอยากไปอีก step หนึ่งเขาอยากไปอีกขั้นหนึ่งอีกระดับหนึ่งแต่ขอดูหน่อยความกังวลของเขาคืออะไรอะคะ ขอดูความกังวลของเขาหน่อย โอเค คือในบางครั้งเนี่ย เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ย เวลามันมีการทะเลาะกันหรือมันมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันน่ะ มันค่อนข้างหนัก แล้วก็มันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยที่มีการทะเลาะกันเนี่ย เขารับรู้ถึงความนิ่งของคุณ แบบนิ่งบางครั้งก็นิ่งในสถานการณ์ที่แบบดูสิคะเลอะหมดเลยก็ยังนิ่งอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบเป็น energy ที่แบบ เขาก็อาจจะสับสนในตัวเขาเองแหละว่าแบบ ทะเลาะกันแต่ว่า นิ่งจนทำให้เขากลัว นิ่งจนเขากังวลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเป็นตรงนี้แหละที่มันเป็นจุดที่ทำให้เขากังวล เขารู้สึกสับสน เขากลัวว่าหนึ่งทะเลาะกันแล้วแบบคุณก็อารมณ์รุนแรง รุนแรงแบบรุนแรงไปเลย แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือทะเลาะกันแล้วคุณก็นิ่ง นิ่งแบบนิ่งเกินไปเลย ซึ่งมันเกิดได้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งเขารู้สึกว่าค่อนข้างสับสนเหมือนกันแฮะในบางครั้ง ก็ไม่ได้บอกว่าคุณเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ แต่จะเป็นในลักษณะที่เขาเดาสถานการณ์ เดาเหตุการณ์ เดาอารมณ์ของคุณไม่ออกอย่างนี้มากกว่า มันก็เลยทำให้เขาเอ๊ะ รู้สึกวิตกนิดนึงนะคะ รู้สึกเป็นกังวล ขอดูหน่อยสิคะว่าเขาหลังจากนี้เนี่ยเขาจะมีการ take action อะไรไหม ไพ่ขึ้นมา2ใบ โอเค หลังจากนี้นะคะ ถามว่าจะมีการ take action ไหม จากหน้าไพ่มองว่ามีค่ะ แต่ว่ามันอาจจะช้านะ มันอาจจะค่อยเป็นค่อยไป เขาอาจจะใช้เวลาในช่วงที่ คุยกันอยู่เนี่ย เหมือนกับได้คิดได้ทบทวน แล้วก็ได้อยากให้มัน อยากให้ทำ อยากทำให้ความสัมพันธ์น่ะ มันเป็นแบบ step by step อะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่เขา happy มากๆนะกับความสัมพันธ์น่ะ ซึ่งเขามองว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความมั่นคง มันมั่นคงแล้วมันก็เต็มไปด้วยความแบบ ความรักความใส่ใจกันระหว่างเราทั้งคู่อะ เขาไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบโปรโมชั่นน่ะ ที่แบบอุ๊ยแรกๆแบบดีมาก พอหลังๆมาโอ๊ยต่างคนต่างแบบไม่ใส่ใจกัน ต่างคนต่างไม่ได้สนใจกันนะคะ ซึ่ง มันก็เหมือนกับเขาก็รู้สึกว่ามันก็ยากเนาะในความสัมพันธ์น่ะ มันก็ยากเหมือนกันที่มันจะ ไปได้แบบราบรื่นแบบที่ไม่มีอุปสรรคเลย เขารู้ว่ามันก็ยาก แต่ว่าเขาก็มองว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเราทั้งคู่มีอะไรคล้ายกัน มันมีอะไรที่มันคล้ายกันหลายอย่าง เขาก็เลยอยากที่จะพยายามที่จะไปต่อ ซึ่งถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้อ่ะ อยากให้คุณลองพิจารณาดูว่าแบบ เอ๊ะ คุณควรจะยังไงต่อดี คุณควรจะให้โอกาสเขาไหม หรือว่าถ้าคุณอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยอ่ะก็อยากให้ลองศึกษาเขาดูนะคะมันมีอีกหลายอย่างที่ อีกหลายอย่างอีกหลายมุมที่คุณยังอาจจะไม่ได้รู้จักเขามากพอนะคะ ตัวเขาเองก็เป็นเหมือนกันที่คิดว่ามันก็ยังมีอีกหลายมุมมีอีกหลายแบบมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้รู้จักตัวคุณมากพอ สำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายนะคะหลังไพ่อันนี้นะคะก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะมาดูลัคนาราศีของคุณไม่ก็ของเขากันนะคะอาจจะอยู่ในลัคนาราศี เมถุนนะคะราศีกัน ราศีธนู หรือว่ายูเรนัสนะคะจะเป็นราศีกุมอาจจะเป็นคนที่เกิดในวันพุธก็ได้เช่นกันนะคะ มาดูกันก่อนนะคะขอดู energy หรือว่าพลังงานของคุณกันก่อนนะคะเป็นยังไงบ้างคะ โอ้โหค่อนข้างสดใสเลยทีเดียวนะคะเป็น The Sun อ่ะเอาไว้อย่างนี้แล้วกัน The Sun เลยทีเดียวนะคะเป็น energy ของคนที่รักแล้วก็เคารพตัวเองจริงๆเป็น energy ของคนที่ให้เกียรติตัวเองอะคือเหมือน ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะรู้สึกว่าคุณโฟกัสกับคำพูดมากๆอย่างเช่นใครที่พูดไม่ดีกับคุณน่ะคือคุณก็รู้สึกว่าโอเค คนนี้แบบอาจจะต้องตัดออกจากชีวิตนะคือคำพูดมันมีผลกระทบกับจิตใจพอสมควรเลยนะคะซึ่งถ้าใครเนี่ยมอบแต่สิ่งดีๆให้คุณคุณก็ยินดีที่จะ น้อมรับแล้วก็มอบแต่สิ่งดีๆกลับไปนะคะคือมันเป็น energy ของคนที่หันกลับมารักตัวเองหันกลับมาแคร์แล้วก็ใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะคะเป็น energy เป็นพลังงานของคนที่สดใสมากๆนะคะในช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะแฮปปี้มากๆนะคะไพ่ The Sun ขึ้นด้วยนะคะค่อนข้างที่จะมีความสุขความสมหวังนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องสร้างความชัดเจนให้กับตัวเราเองด้วยนะคะคือเราก็ต้องทำอะไรที่ชัดเจนเราก็ต้องแบบถ้ามันมีทางเลือกหรือมี choice อะไรเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องตัดสินใจให้ดีอะค่ะว่าเอ๊ะเราควรที่จะยังไงดีนะไปทางนี้ดีไหมหรือว่าคือมันก็ต้องมีการตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะEnergy ของตัวคุณนะจากก่อนหน้านี้อาจจะ เฮ้ยไม่ไหวอะหมดอะไรตายอยากแต่ว่าช่วงนี้นี่แหละดีมากๆนะคะอยากทำอะไรใหม่ๆอยากก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองหากใครที่รู้สึกว่ากำลังนอนเปื่อยอยู่ในห้องเนี่ยให้คุณลุกออกมานะคะลุกออกมาจากบนเตียงค่ะแล้วก็ ออกไปเดินเล่นดูซิไปเดินดูนั่นดูนี่ดูซิมันจะทำให้เรามี energy ใหม่ๆมีพลังงานอะไรดีๆเข้ามาเยอะมากๆนะคะ มา ขอดูกันหน่อยเนาะเราไปเข้า topic กันดีกว่าขอดูคนที่คุณถามถึงเนี่ยที่ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ยคุณกับเขาอยู่ในสถานะอะไรกันคะ ขอดูสถานะของคุณกับเขาหน่อยนะว่าเป็นยังไงกันบ้างอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบไหนกัน สี่โอ้แฟนเก่าเหรอ โอ้แฟนเก่าชัดมากนะคะ แล้วเป็นยังไงอีกคะ โอเคอาจจะเป็นในกรณีที่เป็นแฟนเก่ากลับมาแต่การกลับมานั้นอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วอาจจะเป็นคุณก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณก็ได้ที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะซึ่งมันกลายเป็นว่าทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ต้องตกอยู่ในความลับเป็นความรักที่มีความลับ นะคะซึ่ง ค่อนข้างที่จะมีความกังวลเหมือนกันนะคือทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เปิดเผย สักเท่าไหร่คือมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้อะเนาะแต่ว่าในอีกกรณีหนึ่งนะคะจะเป็นในลักษณะที่ คุณคุยกับคนคนนี้แล้วก็มันมีบุคคลอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะซึ่งจากหน้าไพ่แล้ว energy ที่พูดไปตอนต้นนะน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าที่บอกว่าไม่มีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีเจ้าของอันเนี้ย energy ค่อนข้างที่จะแรงกว่านะคะ ความสัมพันธ์ไปแล้วมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าณตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง เขารู้สึกว่าแบบ คือโอ้เหมือนแบบ การที่ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งอะเหมือนมันได้เติมเต็มความรู้สึกของเขาอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าในความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยมันอาจจะมี ไม่ค่อยแฟร์อะมันอาจจะมีอะไรที่มันไม่ค่อยสมดุลกันสักเท่าไรอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งได้เปรียบอะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์มันไม่ค่อยแฟร์เนาะ แล้วยังไงอีกคะ แต่เขาก็รู้สึกดีมากๆนะ รู้สึกแบบ happy มากๆ รู้สึกเหมือนมัน fulfill มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเติมเต็มเขาเหมือนกัน เขาค่อนข้างที่จะคาดหวัง มีความหวังเขา happy มากๆอะในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าลึกๆแล้วเขาก็รู้อยู่นะว่ามันอาจจะเป็นไปได้ยากในความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งคู่ มันยาก พอมาถึงคุยกันไป เรื่อยๆพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย เขาก็รู้ว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วมันก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจริงๆมันก็ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรอกมันก็ต้องเป็นคุณทั้งคู่นี่แหละที่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเสียใจกับเรื่องที่เราทั้งคู่เนี่ยได้เริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอดูต่อหน่อยนะว่า เขาจะมีการ take action อะไรไหมคะหลังจากนี้ เขาจะมีการ take action อะไรอีกไหม โอเคถามถึงเรื่องการ take action ของเขาเนี่ยอาจจะต้องขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับแฟนขึ้นอยู่กับคู่อย่างยกตัวอย่างเช่นนะถ้าเขาจะ take action หรือเขาจะติดต่อมาถ้าเขาเป็นคนที่เขามีแฟนแล้วเนี่ยเขาก็ต้องดูแฟนเขาก่อนว่าแฟนเขา จะเอ๊ะยังไงนะเขาถึงจะมีโอกาสติดต่อมาในทางกลับกันถ้าคุณมีแฟนแล้วเขาก็ต้องดูท่าทีก่อนว่าเอ๊ะคุณมีเวลาว่างช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเป็นสถานการณ์ที่ต้องรอจังหวะแล้วก็เวลาค่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อคะซึ่งในความสัมพันธ์เนี้ยจากหน้าไพ่อะมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่มีเจ้าของอยู่แล้วอะคือถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วคุณก็ไม่ได้ไปเลือกเขาหรอกคุณก็เลือกคนของคุณนี่แหละในทางกลับกันถ้าเขามีเจ้าของอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้เลือกคุณเหมือนกันเขาก็เลือกคนของเขาเหมือนกันนะคะซึ่งมันอาจจะเป็นแค่ความสัมพันธ์เนี่ยไพ่ใต้สำรับนะคะคือมันอาจจะเป็นแค่ความสัมพันธ์ที่ชั่วครั้งชั่วคราวเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับการ เหมือนคนสองคนที่รู้จักกันมานานแล้วได้กลับมาคุยกันน่ะมันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่มัน fulfill เฉยๆอะมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดถึงอะเรามาคุยถึงเรื่องเก่าๆที่เราเคยไปเที่ยวไปดูหนังไปฟังเพลงไปอะไรก็ตามด้วยกันแล้วมันมีความสุขอะซึ่งความสุขตรงเนี้ยเราอาจจะไม่ได้รับจากคู่หรือว่าอาจจะไม่ได้รับจากแฟนมันก็เลยทำให้เราเนี่ย เราหรือเขานี่แหละรู้สึก fulfill มากๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้สามารถที่จะไปต่อได้จริงๆนะคะความสัมพันธ์ มันสุดอะค่ะมันยากที่จะไปต่อเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย การที่คุณทั้งคู่ได้แยกจากกันเนี่ยคือมันก็เจ็บกันทั้งคู่ไปแล้วอะซึ่ง แน่นอนอยู่แล้วคุณหรือไม่ก็เขาเนี่ยก็ไม่ได้อยากที่จะกลับไปเจ็บซ้ำอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่ๆว่าอาจจะไม่ได้มีใครหมายถึงว่าคุณก็ไม่เลือกเขาเขาก็ไม่ได้เลือกคุณสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องกลับมาโฟกัสที่ครอบครัวของตัวคุณเองเขาก็เหมือนกันอาจจะต้องกลับไปโฟกัสที่ครอบครัวของตัวเขาเหมือนกันน่ะค่ะ